โอเค
ใครพูดยื่นไมค์ตาม
พร้อมไหมทุกคน
อ่าเวลาใครพูดเราก็ยื่นไปเอาไมค์ไปไปทิ่มตรงนั้นนะครับ
ขอบค่ะ
โอเคค่ะพี่เดียถามเลยค่ะ <laughs> ไปไปไปมามายังไงได้มาร่วมทุนกันอย่างเงี้ยคะ
ก็ตอนแรกก็เรารู้จักกันนะฮะก็คือว่าเอ่อทาง partner ผมนะครับเป็น from จากประเทศอินเดียนะครับก็คือทำบริษัทหนังที่ประเทศเอ่อบอลิวูดนะครับก็คืออยู่ที่นู่นเลยแล้วเขาก็ทำหนังมาเอ่อค่อนข้างเยอะแล้วแล้วตอนนี้เขาก็มีความสนใจที่จะทำหนังภาพยนตร์ไทย go สู่ต่างประเทศด้วยกันก็เลยมีการคุยกันแล้วก็มีการร่วมมือกันในการทำด้วยกัน
ทำไมถึงเลือกทำแนวนี้คะ
เอ่อทำแนวนี้หมายถึงว่า
หนังแนวแนวแบบเนี้ย
คือคือ
ฆาตกรรม
ใช่
เอ่อในบริษัทเราเนี่ยมีหนังหลายเรื่องครับตอนนี้เรา planning ไว้ทั้งหมดเนี่ยเอ่อปีหน้าเนี่ยนะฮะจะทำให้ได้ประมาณสักสิบเรื่องโดยประมาณโดยประมาณซึ่งจะเป็นหลากหลายจะเป็นแนวฆาตกรรมหรือเป็นแนวหักมุมหรือว่าเป็นแนวปล้นอะไรก็ดีเป็นอย่างนั้นนะครับ
ทีนี้เราจะได้เห็นแบบเป็นแนวอย่างอื่นบ้างไหมนอกจากจะเป็นพวกฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยแบบรักใสๆอะไรอย่างเงี้ยเราคิดมี plan ไว้บ้างคะ
มีครับมีครับมีครับก็คือในในในสิบเรื่องที่เราวางไว้ก็จะมีหนังเกี่ยวกับความรักด้วยคือมีหลายแนวครับมีหลายแนวนะครับ
ในอนา
ก็ยังก็ยังเป็นร่วมทุนกับทางคุณอินเดียเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับตอนนี้ก็ยัง
เห็นว่าหนังไทยหนังไทยทุกเรื่องนี่ไปฉายที่บอลิวูดหมด
ใช่ครับผมใช่ครับเพราะตอนนี้ทางทาง partner ผมเนี่ยก็คือว่าเอ่อเราทำหนังด้วยกันเสร็จแต่เขาก็จะไปฉายที่ประเทศเอ่ออินเดียด้วยแล้วก็ฉายที่อื่นด้วยนะครับเราจะมีจีนอินเดียหลายๆประเทศด้วยครับ
ทุนสร้างเท่าไหร่อะเห็นว่าเรื่องนี้เยอะเหมือนกันเนาะ
ตอนเนี้ยใช้คำว่าเรามีงบกลางดีกว่า
อืม
ตอนนี้งบกลางคือแต่ละเรื่องเนี่ยจะมีการทำเอ่อหลายสิบล้านเหมือนกันแต่จะมีงบกลางอยู่ซึ่งตอนนี้เราวางงบกลางใน planning ปีหน้าไว้อยู่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ล้านโดยประมาณ
หนึ่งพันล้าน
ครับ หนึ่งพัน ล้านโดยประมาณ
เห็นว่าภาพยนตร์เรื่องแรกนี่ก็ต่างประเทศได้ซื้อไปแล้วกี่ประเทศแล้วคะ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็มีการซื้อไปประมาณเจ็ดประเทศแล้วครับ
เดี๋ยวคุ้มทุนไหมคะ
เจ็ดประเทศแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่ายังพอได้อยู่ครับ <laughs> ยังพอได้อยู่ที่เหลือก็เดี๋ยวไปวัดในโรงภาพยนตร์เอาครับก็ต้องฝากทุกคนช่วยกันนะครับจะถามทางอินเดียไหม
ถามมิสเตอร์อินเดียค่ะ
พูดไทยพูดไทยได้พูดไทยได้
ครับ ค่ะ
Little bit. <laughs>
เป็นไงบ้างคะกับการทำงานกับดาราไทย
อ่า
ก็โอเคนะครับเพิ่งมาแบบ uh, understand the market
อืม
is different. We want to take the new artist from Thailand to different markets around the world.
อืม
So that's why we focus more on the newcomers, the new artist.
ประทับใจไหมคะกับพระเอกนางเอกไทยกับเรื่องแรกของเราด้วย
อ่าโอเคครับโอเค <laughs> You follow on on to
เห็นว่าจะเอานางเอกของไทยในเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ไปแสดงกับอินเดียต่างประเทศอินเดียด้วยมีใครบ้างคะที่มองมองไว้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ อืมก็มีจูนครับจูนมีส้มกับมีแคทครับ
ใครนะคะ
แคท
แคท
ใช่ครับ
จูนส้มแคทนะ
ครับ แล้วก็จะมีดาราที่เป็นเอ่อดาราจูนส้มแคทนี่คือดาราใหม่ที่ที่
อืม
ของในค่ายนะครับ แล้วก็จะมีดาราเก่าก็จะมีเอ่อคุณรันที่จะไป
อืม
แล้วก็จะมีเอ่ออินดี้ที่คุยกันไว้เบื้องต้น อย่างยิปซีก็คุยกันอยู่ตอนนี้นะครับผม
อย่างที่อินเดียค่ะหนังแนวไหนที่ประสบความสำเร็จอะคะหรือฆาตกรรมหรือเปล่าคะ
อืมได้ครับ ช่วงนี้แอคชั่นจะเยอะกว่า แอคชั่นเป็นหลักแล้วก็หนังอินเดียเนี่ยมันจะไปยุโรป
อืม
Middle East
อืม
Turkey เอ่อ South America
อืม
แบบแค่ไม่เอ่ออเมริกา ยู เค เขาไม่ค่อยซื้อ rights but other countries เขาจะซื้อ rights ตลอด
การที่เราเข้ามาคัดเลือกนางเอกเอ่อจากไทยไปข้ามไปอินเดียนี่คือวัตถุประสงค์คืออะไรอะคือมัน
Expand อ่า expand what do you say that expand more
ก็เปิดตลาดใหม่อะครับผมเจาะตลาดใหม่
เปิดตลาดใหม่
ใช่ครับผมครับ
อืม
ทางที่ประเทศอินเดียเขามี feedback ยังไงกับเวลานักแสดงไทยไปที่นั่นบ้างคะคือเขาชื่นชอบมากไหมหรือว่าแบบเป็นไอ้นี่เป็นที่ชื่นชอบของเขาอยู่แล้วถึงเลือกที่จะนำนักแสดงไทยไปร่วมด้วย
มันก็ต้องรวมกับดาราไทยกับอินเดียรวมกัน
รวมกัน
ใช่
ในอนาคตน่าจะมีหนังแบบแนวฟิวชั่นไหมคะแบบว่าวัฒนธรรมอินเดียวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างนี้มาร่วมกันไหม
มันต้องฟิวชั่นอยู่แล้วใช่ครับ
อืมจะมีอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะในเรื่องของบทในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีการเกลี่ยบทอย่างไรยังไงบ้างให้มันออกมา smooth ที่สุดอะคะเรามีทีมบทยังไงบ้างคะ
ก็คือตอนนี้ทีมงานของเรา production เนี่ยหรือว่าทีมบทต่างๆ ก็จะมีการคุยกันนะครับหลายๆประเทศคุยกัน คือการที่นำนักแสดงของไทยไปร่วมกับเอ่อต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นจีนก็ดีอินเดียก็ดี เราก็ต้องมีการเกลี่ยบทกันให้เกิดขึ้น แล้วก็มีการ mix ของการทำหนังภาพยนตร์เกิดขึ้น เพราะงั้นเราก็ไม่งั้นเราจะไม่สามารถโตได้หรือว่าไปสามารถไปเข้าประเทศเขาได้ เพราะว่าการที่เราเข้าประเทศเขาได้เนี่ยคือเราต้องให้ดาราไทยไปจอยกับเขาด้วยนะครับแล้วก็บทก็ต้องสัมพันธ์กันด้วยถึงจะเข้ากันได้ครับผม
อยากให้ฝากให้เอ็นดูหน่อยค่ะกับคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมตอนนี้นะฮะก็ผมก็ขอฝากเอ่อค่ายบริษัท Endu นะครับไว้เอ่อเป็นกำลังใจด้วยตอนนี้เรามีหนังหลายแนวมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อหนังฆาตกรรม หนังความรักเอ่อหนังเกี่ยวกับปล้น หรือหนังหักมุมต่างๆนะครับรวมทั้ง partner ผมที่เป็นเอ่อจากประเทศอินเดียด้วยของบอลิวูดด้วย พวกเราเนี่ยตอนนี้ก็คือว่าตั้งใจกันมากที่จะมารุกในตลาดของภาพยนตร์ไทยในปีหน้ามันเกิดขึ้นนะฮะถ้าไงก็ต้องฝากไว้ด้วยอยู่อ่าฝากอะไรถึงผู้ชมด้วย
We, we want you to follow for this movie, for follow us on Five Day Killer, and let's see how far we can go.
โอเค ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ